สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราอยู่ที่วัดป่าสิริรัตนพิสุทธิ์ในพระองค์ หรือว่าวัดเขาโคกเพ่นนะคะ
ประวัติความเป็นมาวัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์ วัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์ในพระองค์ เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ที่ สอง ตั้งอยู่บนเขา ณ บ้านเขาโคกเผ่น ตำบลทำนบ อำเภอ thatako จังหวัดนครสวรรค์ เป็นพุทธสถานที่คณะสงฆ์และคณะศิษยานุศิษย์ของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ อดีตเจ้าอาวาส วัดราชผาติการามกรุงเทพ สร้างถวายแด่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ในโอกาสที่เจริญชนมายุครบ แปดสิบ ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า วัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์ ได้รับอนุญาต จากกรมธนารักษ์ ให้ใช้สถานที่จำนวน เก้าสิบหก ไร่ สองงาน ห้าสิบแปด ตารางวา สร้างวัดขึ้นเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ครบ หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีวา ในปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ชื่อวัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์นี้ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ อดีตเจ้าอาวาส วัดราชผาติการามวรวิหาร ได้ประทานชื่อวัดว่า วัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์ เพื่อถวายพระเกียรติแด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ วัดราชบพิตรสถิตสีมาราม ส่วนสิริวัฒนวิสุทธิ์ เป็นพระราชทินนามที่พระราชทานชื่อสมณศักดิ์แด่พระราชาคณะชั้นสามัญฝ่ายวิปัสสนาธุระ พระครูปลัดสัมมาพิพัฒน์วิริยาจารย์ ได้รับพระราชทานเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปัจจุบันเลื่อนสมณศักดิ์เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชผาติการาม เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงกรุณาโปรดเกล้า รับวัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์เป็นวัดในพระองค์ และทรงรับเป็นองค์ประธาน งานก่อสร้างเจดีย์ศรีพุทธยคา เฉลิมพระเกียรติ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ในโอกาสที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี และทรงเจริญชนมายุครบ แปดสิบ พรรษา ในวันที่ ห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ
ให้ถึงให้ถึง
แล้วเธอจะจับมือใครวันที่เราไม่อยู่แล้วเธอจะสบตาใครวันที่
เป็นผีบ้าเลยเหี้ย
นี่เราก็อยู่ตรง
เธอเหนื่อยล้าแล้วเธอจะเติบโตไป
รถไฟ สถานีรถไฟ
ผ่านช่วงเวลาได้ยังไง แล้วใครจะปลอบโยนเธอวันที่เธอทำผิดแล้วใครจะกอดดวงใจเมื่อเธอมีปัญหาแล้วใครจะอยู่ดูแล
อันนี้เราอยู่ตรง
เมื่อเธอม
ไหนไม่รู้นะคะแต่ว่า
ี น้ำตาแม่ยอดดวงใจ
มีความสุขจัง มีความสุขจังเลย